สวัสดีครับผมคือ N Hazs และเกม Shades part ที่ 6 แล้ว แกแน่ใจแล้วเหรอ ดีไปเลย ถ้าแกคิดว่าเมย์น่ะ จะมีความสุขอะไร จะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ได้เห็นแกถูกนวดเป็นจุนแล้วก็ โอ้โห โอ้โหท่าส้นตีนเนี่ยเกียร์อีกแล้ว ครั้งก่อนกูโดนแม่งกูเกือบกลับบ่อครั้งนี้กูโดนแล้วกูเกือบนอนลง ไม่ดิตายเลยมากกว่าครั้งนั้นนะ ฮะ ทำไงให้มันไม่ใช้ท่านี้ได้วะ ท่าลมมันอะ ท่านี้อีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหแล้วกูไม่เห็น อ่ะใช้เลย ไม่เห็นนะนี่มันอยู่ไกล อ่ะทำงี้ดูดิ รอเกี่ยวเกี่ยวขึ้นแล้วเกี่ยวลง เอออย่างเงี้ยเตะขึ้นแม่งนี้ไปเลยดีกว่า โอเคโอเค ว่าไง ยองฮู อย่าทำเป็นเก่ง อย่าทำเป็นเก่ง ไม่ชอบ กูแก่แล้วแต่กูยังคุ้นเขิงไอ้เชี่ย กวนตีนกวนตีน โอเคเกมตัวนี้กำลังผมกำลังได้เปรียบ แรงแรง โอ้ทำได้ดีเนี่ยไม่เร็ว มึงจะแพ้แล้ว มึงไม่ต้องมาชมกูแล้วมึงจะแพ้แล้วอีหาอีหาจิก เฮ้ยนี่มันพลังมง เห็นเท้ามันเป็นเสาฟางกันเหมือนพลังมงเลย ก็ไม่เร็วนะข้าต้องการที่จะใช้ มือข้าซะหน่อย จริงดิ ใช่แล้วนะเดี๋ยวข้ากลับไปก่อนเพราะตอนนี้ข้าหิว แล้วก็บอกอาจารย์เจ้าถึงคู่แข่งซะด้วยล่ะที่เอาพลังพวกเขาไปตลอดนะ ฮะอะไรวะก็นะเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไปกันเถอะ แค่เนี้ยมาตีกับกูแล้วก็ไปโอ้ มันต้องเป็นท่านแน่ๆท่านอาจารย์ของข้า ข้าจะไม่เคยลืมเลยบรรพบุรุษของตัวเองไปเลย และครอบครัวของเราโมโต เหล่านั้น ที่ไม่ต้องการ จะใช้ดาบฟาดฟัน โดยใช้อารมณ์ และข้าก็ยังไม่ลืมเลือนเรื่องราว ราคาที่ข้าต้องจ่ายและตอนนี้คงจะถึงเวลาที่ก็ต้องจะกลับไป ซะแล้ว กลับไปที่จุดตั้งต้น มึงคือใครแล้ว กูเคยเห็นมึงมาก่อน แต่กูก็ลืมชื่อมึงไปแล้ว พี่สาวของเรานั้นเคยเป็นผู้นำมาก่อน แล้วก็เป็นอาจารย์จริงๆของเราแต่ เราแค่ต้องการเงินแล้วก็เธอตอนนี้ เราแค่ต้องการจะลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยๆนะเพื่อหาเงิน ภารกิจของเธอเธอนั้นก็อยู่แบบเดียวดาย มาอย่างยาวนานแล้วก็พวกเด็กพวกนี้แล้วก็เด็กพวกนี้สุดท้ายแล้วก็มาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกับพวกเราเป็นแก๊งที่ไม่มีครอบครัวที่หายไป แล้วก็เลยเริ่มต้น แล้วก็ได้ตามหาและค้นพบ การต่อสู้มากมาย ไก่พวกกระจกกระจอกงากๆเกือบตายแต่ก็ ยังดี ที่สูญเสียไปเมื่อเขาได้ปรมาจารย์ของเขามา และตัวเขาเองนั้นก็โชว์ให้เราเห็นแล้วว่าณตอนนี้ มีเทคนิคใหม่ๆ มาทุกนาที แต่บางทีเขาก็อยู่ใน ที่ที่ผู้คนเปิดโล่งนะ ดูคงต้องการ อะไรสักอย่างจาก เศษเสี้ยวนี่เหรอ เพราะบางสิ่งมันก็เหมือนกับ ไฮโนซิสมันคืออะไรวะไฮโนซิส ไม่แน่ใจว่ะสะกดจิตเหรอหรือว่ายังไง เอาว่าท้ายมึนเบลอแล้วกันนะท้ายมันรู้สึกมึนๆเบลอๆ ถ้าปรมาจารย์ที่เป็นต้องการสิ่งนั้นมากกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่เหนือกว่าไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วก็ต้องการของสิ่งที่มันดีๆ อย่างเช่นโคเซอร์ ที่เอาเศษเสี้ยวนั้นไปเพียงแค่อย่างเดียว พวกเราช่วยเจ้าได้นะเราจะช่วยเจ้าตามหาสิ่ง ที่เกิดขึ้นกับพี่สาวของเจ้า เรารู้ เราขอขอบพระคุณ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเธอตอนนี้ คุณก็จะช่วยเราใช่ไหม ช่วยเราแก้แค้น แก้แค้นเหรอยังไงคือแค้นใครมาเหรอ มีปัญหาใครมาหรือเปล่า ต้องบอกช่วยแก้แค้นเนี่ย รับของแป๊บ รับของ ชุดเกราะ พร้อมลงสังเวียนไปเลย เพชรกูแม่งจากหมื่นๆเหลือ 1,000 โอ้โห ทำเหี้ยอะไรเปิดแต่กล่อง <laughs> ว่างๆเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องให้แม่งลงคลิปบ้างดีกว่าดีไหม เผื่อใครจะได้มาดูว่าเปิดกล่องสัก10 อันได้เหี้ยอะไรมั่ง สรุปแม่งก็ น่าจะของหรูๆ แต่ของบางอย่างก็พอมาอัพเกาะอัพอะไรได้อยู่นะ แต่ให้ดีคือ ผมบอกเลยอย่าไปเติมแล้วเปิดกล่องนะ เปลืองเงินเหี้ยแม่ง เปิดยามจำเป็นดีกว่าเหมือนกูเนี่ยตอนเนี้ยแม่งเหลืออยู่1,000 เดียวเนี่ย เติมมาสัก300แม่งก็จะไม่มีแดกอยู่แล้วงั้นก็ เติมยามจำเป็นเลยไม่ดิ เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่าเพชรเนี่ยผมคิดว่างั้นแหละตอนนี้ผมเริ่มคิดได้แล้ว เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่า โอเค มันต้องอย่างนี้สิวะ ฟาดไป เอาอะไรของมึงเฮ้ยไม่โดนโอ้โห ไม่โดนแล้วไงวะไม่โดนแล้วไง มันก็ต้องโดนแล้วแหละ เอานี่แล้วกัน คลิก เอาแล้วก็เอา ขอเป็นคลิกแล้วกัน ถ้ามี ยาพิษผมก็เอานะ โอเค รักษาระยะห่างไว้ เคียวเป็นอาวุธระยะไกล ถ้าใช้ใกล้ๆราวๆสักประมาณ5 เมตร คุณจะลำบากเอาได้ เพราะว่าศัตรูจะสวนคุณได้ยังไงล่ะ เฮ้ย แม่สาวคนนี้ รากายพันธุ์ มนุษย์กลายพันธุ์ที่กลายเป็นมัจฉา ไม่อยากเชื่อว่าโผล่มาในนี้ด้วย แล้วประเด็นคือโผล่มาในแถวนี้ ตั้งแต่ ไอ้นั่นเนี่ย ตั้งแต่ไอ้เกตชาโดว์พังไปนี่คือมึงก็แบบ ออกมาอยู่แถวนี้เต็มเลยเหรอ ไอ้พวกแบบที่อยู่ในโลกเงาอะ คิดว่าอย่างนั้น เกตชาโดว์พังปุ๊บพวกปีศาจในโลกเงาก็ออกมาเต็มอะไรเงี้ยเลย นอกจากที่จะมีหลิงกับไอ้ วินโดว์แล้วก็วาร์ปโชกุน เฮอร์มิตอะไรแล้วเนี่ย โอเค สวยงาม เคียวใช้ง่ายนะ ผมมองดูนะ ผมถนัดเคียวสุดแล้วล่ะ เคียวแบบระยะไกลเนี่ย แต่ถ้าเป็นเคียวระยะใกล้แบบใช้แบบสองมือผมไม่ถนัดเลยพูดตรงๆมันลำบากตัวเองอะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า คุณถนัดหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมถนัดแบบนี้ อ้าวตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ยลายกูมาถึง ยังไม่ทำประโยชน์ให้กูเลย <coughs> อ่ะ วิหาร โอเค พักจิตพักสงบใจ เอ้ย เดี๋ยวนะ ชาโดว์ ชาโดว์ เอ้า เมื่อกี้ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยมีเมย์โผล่มานี่เลย อ๋อ นั่นเจ้าเหรอเมย์ ข้ารู้สึกถึงเจ้าได้ในลิฟต์ และข้าก็รู้สึกถึงพลังงานแห่งเงานี้จากเจ้าด้วย ข้าเกรงว่าเงานี่มันจะ แม่งเอ้ย ไม่อยากให้มันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นเลย มีสิ่งผิดปกติแน่ๆ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก พวกเขาแค่สัมผัสถึงเจ้าได้แค่นั้นเอง ความรู้สึกของเจ้าน่ะ ข้าก็เดาอย่างนั้น ถือว่าเดาได้ดี มันก็เหมือนในพื้นที่นี่แหละ ที่กลายมาเป็น พลังงานแห่งเงา ที่ไว้ใช้ค้นหาเจ้าพวก ใครอื่นไปอะไรเงี้ย แล้วเจ้าจะทำอะไรกับมัน ข้าจะเก็บรวบรวมชิ้นส่วนนี้เอาไป แล้วก็ค่อย นำมันกลับมาทั้งหมด ในที่นี่ สถานที่นี้แหละที่ชาโดนั่งกำลังสงบจิตสงบใจและกำลังเปิด เดทคอฟังไปด้วย <laughs> มีด้วยเหรอวะ ไม่น่าใช่ สงบจิตสงบใจแล้วเปิดด้วยคอแล้ว อย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะ โอเค แม่สาวนมใหญ่ แม่สาวใบมีดนมใหญ่ รักษาระยะห่างไว้ เล่นเคียวเนี่ย พยายามรักษาระยะไว้ คุณก็จะได้เปรียบ เพราะเคียวนี่เป็นตัวคุมระยะเลย แต่ถ้าศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็ยากเหมือนกัน เตะก็จบๆแล้วมันต้องไปถีบเล่นท่าอะไรมากมาย คือเตะก็จบแล้วมันจะไปเล่นท่านักหนาวอ่ะ โอ้กัปตัน กัปตัน นี่มันเพลงจากภาค3นี่หว่าไม่ภาค2ตอนเจอแอค3กับ ไอ้นั่นน่ะ บูชเชอร์ และเจ้าก็กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้ายเลยที่เรา ได้เจอกัน มันจะเป็นจุดจบ ของเจ้าแล้ว น่าสนตีน และข้าก็ได้เรียนรู้มาอย่างหนึ่ง จากความพ่ายแพ้ ข้าก็ได้กลับมาถึงสู่รากเหง้าของศิลปะการต่อสู้ ข้าก็ได้พบตัวเองแล้วว่า Inspiration or the Edge of the Bridge แรงบันดาลใจในการต่อสู้และการใช้ ใบมีดที่คมกริบอันนี้ ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ก็กูกำลังรีบๆนะ รีบออกไปให้ห่างจากกูเดี๋ยวนี้เลยไป สุดท้ายมึงก็ไม่สนใจกูอยู่ดีสินะ ไม่ใช่ไม่สนใจ คนเขารีบเขาไม่มีเวลามาว่างเล่นกันทั้งวันหรอกนะ ถามด้วยแปลกว่าเชียว ไอ้เหี้ยหมุดแม่งแรงเพราะระยะไกล ไม่เหมือนคุณนายไอ้เชี่ยแรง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  มึงเอาเข่า มึงเอาเข่ากระแทก มึงเอาเข่ากระแทก ไอ้นั่นน่ะ เอวอ่ะ แม่งหืม เจ็บเลย โอ้ โอ้โอเค โอเค นี่คือความสามารถมึงสินะ โอเค เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่แหละ ข้อเสียเคียว จุดอ่อนก็คือแพ้ดาบประเภทเนี้ย เนี่ยมันแพ้ดาบประเภทนี้นี่หว่าเคียวชิบแม่งเอ้ย จะกลับไปหาเจ้าสมุไรนั่นอีกไหม มันก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะ และความสามารถใหม่ของมันที่สามารถฟันทะลุเจ้าได้ ข้ายังคิดอยู่เสมอว่าบูชเชอร์นั้นเขาเปลี่ยนไปมาก มันเป็นเพราะโรสเหรอ เชื่อเขาอยู่เช่นนั้น แล้วถ้าหากเมย์หายไปด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ก็จะไม่มีใครบอก อะไรข้าได้เลยใช่ไหม มันอาจจะไม่จำเป็นอย่างนั้นกับเจ้าก็ได้ เพราะเรื่องที่เจ้าคิดมากเกินไปมันเป็นแค่ของบูชเชอร์เท่านั้น ฮะ ข้าก็เดาอะไรไปเรื่อย และการต่อสู้ของข้าตลอดมา ข้ากลัวว่าเมย์อาจจะหายไปก็ได้ เจ้าเชื่อ ในเรื่องเลวร้ายมากเกินไปแล้วหรือเปล่า มันจะไม่เกิดขึ้นซะหน่อย ถึงจะไม่ แต่มันอาจจะไง ข้าก็แค่กลัวว่าจะสูญเสียเธอไป อ๋อ มันบอกว่าถ้าเสียเมียไปจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้นะ ผมคิดว่า ชาโดน่าจะมีแววเป็นไปได้อยู่ เพราะในภาค3ก็ทำให้เห็นแล้วว่า แค่เมย์ตายไป บุชเชอร์ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากหน้ามือเป็นส้นตีน เพียงเพราะว่าจะ ไปในโลกที่เมย์อยู่ มันก็เลยเกิดเป็นมหากาพย์พ่อลูกต่อยกัน อย่างที่เราเห็นนั่นแหละในภาค3อ่ะ เอาอีกรอบ เผื่อจะไหว ผมรู้วิธีพอจะหยุดมันละ ถ้าแทงมัน นั่นก็คือ ทำแบบนี้ไปเลย ตีขึ้น ทำไมกูคิดไม่ได้วะ แต่บางทีถ้าตีกับหลังก็ไม่ทันอยู่ดี แต่ถ้ามึงนอนอย่างเงี้ย เสร็จกู ไอ้น้อง โอเค ถอยไปก่อน มาเด้มาเด้ เฮ้ย กูมีป้องกันอยู่ โอเค เอาเดี๋ยว มึงตีทะลุได้ไงเนี่ย เอา อะไรวะ ตีทะลุเฉยเลย มึงไม่มีดาบเหลืองเลยนะเมื่อกี้ อะไรกูงงเกมไปเฮีย โอเค โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มือมันแดงตอนนั้น ก็ว่าอยู่ทำไม เฮ้ย ไฟ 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 ถอยมาก่อนนะเพื่อน เออ ไงวะ ไงวะ เอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิ พุ่งมา เออ นี่แหละวิธีเอา ไอ้เชี่ยแม่งโดนดาบ นี่แหละ how to counter คาตานะในการ กูก็แค่ทำนี้ก็ได้นี่ จบละ ไม่ต้องไปหาวิธีเตะต่อยอะไรให้มาก ก็แค่ยกดาบมัน ไอ้ยกเคียวขึ้นแล้วก็ฟันหัวมันที่เหลือ เออเว้ย มันก็ไม่ทำนี้แต่แรกวะ แต่ถึงยังไงใบมีดของกูนั่นก็เป็นศิลปะอยู่ดี ถึงจะผ่านการจากตระกูลสู่ตระกูลมาแล้วก็ตาม จนถึงกู มันก็คือความผิดพลาด อ๋อ ใบมีดตกมาอยู่ที่มือมึง มึงก็คนในตระกูลใช้ไม่ดีใช่ไหม โอ้ แต่อย่าร้องไห้ไปเลยน้อง มึงเดี๋ยวมึงก็โอเคเองแหละ ลุกขึ้นมาจากพื้นดินก่อนมา มึงช่วยดับไฟที่อยู่พื้นดินนั่นได้ไหม ตอนนี้กูกำลังรีบๆอยู่ ไว้เจอกันแล้วแล้วกัน อะไรกัน เราเพิ่งสู้ไป เพิ่งต่อสู้กับเบิร์ดมาไม่นานนี่เอง เอาอะไรวะ หลังจากนั้นเขาก็ใจเย็นลงแล้วจนกระทั่ง
ในขอบฟ้าที่มีอะไรแปลกประหลาดปรากฏขึ้น
อ้าว เฮ้ย โชกุน โชกุนโผล่มา หมายความว่ายังไงกันเนี่ย แกจะได้เอามือสกปรกของแกนั้นมาจับอาวุธชิ้นนี้เป็นอันขาด ข้ามาเพื่อต้องการจะสู้ และทำให้แน่ใจว่าแต่จริงแล้วมึงนั้น กูก็เพิ่งเห็นมึงออกมาจากในเมืองงานั่นใช่ไหมอินวอรี่กูจะแปลไงไม่รู้อะแปลว่างาแล้วกัน กูจะทำลายมันจนกว่ามันจะได้ถือมัน เพราะมันมัวแต่คลั่งในความโกรธของมันจนตาบอดมืดมัวไป แล้วต้องให้เกิดความเจ็บปวดนี้ขึ้น ถ้าที่กูรู้มานั่นก็คือมึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขายเลือดเลยไม่ใช่หรือไง แต่ถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงคงต้องขอบใจกูแล้วกันนะ แท้ที่จริงแล้วความเชื่ออะไรอย่างนี้ ทั้งกูและก็ผู้คนของกูนั้น ก็มีบางสิ่งที่พวกเขาต้องการเช่นกัน ในตัวของมึงเองแล้ว มึงคงจะชราอ่อนชราแล้วสินะ มึงคงต้องตามหาเส้นทางใหม่ๆ แล้วก็เป้าหมายใหม่ๆใช่ไหม แล้วถ้าเป้าหมายใหม่ๆแล้วก็นั่นก็คือในโลกแห่งเงา หลังจากนั้นกูคงไม่สนใจอะไรทั้งทุกอย่างแล้ว ถ้าที่กูรู้มาแล้วก็ ไอ้คอสเบดนั่นคงเป็นใบมีดที่กูอาจจะได้เปลี่ยนมันอีกครั้งก็ได้ แต่ถ้าว่ากูจะไม่ให้มึงนั้นเอาชนะมันได้ แต่มึงก็สายเกินไปแล้วชาโด เพราะว่ากูจะไม่ปล่อยมึงไปเป็นอันขาด แล้วก็มาลงศึกต่อสู้กับกูในทัวร์นาเมนต์ต่อไปซะ อ๋อโชกุนโผล่มาในภาคนี้ด้วยเว้ย งั้นแปลว่าเราได้ เฮ้ย ทัวร์นาเมนต์ คุ้นๆ เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อย ยังไงเนี่ยกูจะพูดอะไรวะ เดี๋ยวเราค่อยไปลงศึกทัวร์นาเมนต์สู้กับโชกุนใช่ไหม ครั้งต่อไป ไอ้เชี่ยแม่งโชกุนแม่งโผล่มาในภาคนี้ด้วยว่ะเชด นี่โทเมเหรอ เป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เกดนี่แม่งเขาดีไซน์ผู้หญิงสวยดีๆนะเขาดีไซน์มาดีจริงๆ เชื่อแหละเขาดีมาก หลังจากที่คนแรกๆที่ต้องการจะสู้กับข้านั่นก็ต้องได้ตายไปซะแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ ภาพในหัวของข้ามันคงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่คงไม่ใช่เลยข้าไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วถ้าไอ้เด็กนั่นตายไปถึงข้าจะไม่ได้สนความตายก็ตามก็ดีกว่าที่จะบอกข้าไปกว่าความเจ็บปวด โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ นิกเกะเขานี่ดีไซน์ตัวละครมาได้ดีนะ แต่ไม่เห็นตูด แต่ไม่เห็นดิ แต่มันไม่ใส่กางเกงเลย โอ้โห ไม่ กูไม่แปลกใจแล้วทำไมนิกกิถึงไม่ชอบ ถึงไม่ทำเป็น 2D ถ้านิกกิทำภาค2เป็น 2D นี่นึกภาพดิ เชื่ออย่างดี นี่มันหมายความว่าส้นตีนเลยวะเนี่ยมึงไหนมึงบอกกูมาสิว่ามันเป็นหาอะไรกันไป แล้วก็แค่จ่ายซื้อของให้กับเด็กๆพวกนั้นไปเองแล้วก็ส่งพวกเขาไปเรียนนิดๆหน่อยๆนั่นก็ดี ให้พวกเขาได้ไปเข้าโรงเรียนเจอกับคุณครู สักหน่อยก็ยังดี โอ้ไม่แล้วยังไงเหรอ เรามาทำอะไรกันที่นี่แล้วเนอะ ลายพยายามจะดุยอนฮุง แต่ถ้าว่าชั่วโมงนี้มันน่าจะผ่านไปแล้ว มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาว่าเป็นครูสอนของเธอคนนั้นเลย พวกเราต้องการจะพูดเรื่องสิ่งที่มันผิดปกติสักหน่อย อ่าฮ่า มาที่นี่แล้วเหรอ พี่ชายของข้าที่ฉันดูไม่ดีจริงๆเลยนะ แต่ถ้าว่าครั้งต่อไปมันอาจจะย่ำแย่กว่าเดิม ผู้หญิงคนนั้น อาจจะทรมานผู้ชายคนนั้นอยู่ก็ได้ มึงหมายถึงไอ้โทเมนต์เหรอชื่อไม่ได้ชื่ออย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ถ้าพวกเขาพูดอย่างนั้นหลังจากที่ได้พบกัน คนของเธออาจจะอารมณ์ไม่ดีก็ได้หรือ อาจจะแย่ไปกว่านั้น ไอ้คนพวกนั้นน่าจะมีเรื่องอะไรที่น่าปวดหัวไปกว่านี้อีก มันอาจจะดูตลกก็ได้ อะท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับท่านอีกเนี่ย ทำไมท่าน ถึงดูไม่ปกติเลยท่านเปลี่ยนไป ท่านเปลี่ยนไปแล้วเหรอ มีสิ่งเลวร้ายที่ข้าสัมผัสได้ ชาโด ข้า สัญญากับข้าสิว่า สิ่งนั้น เจ้าจะไม่แพ้ใช่ไหม เพราะนั่นคือเกียรติของเรา อ๋อเกียรติของเจ้านั่นเอง เกิดอะไรขึ้นวะอาจารย์กูเป็นอะไรเนี่ย สลิงแตกเหรออาจารย์ ไม่น่าใช่โชกุนน่าจะเจอแม่สาวคนนั้น แม่สาวตูดสวยคนนั้นไอ้เหี้ยกูลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรรู้จักแต่แค่ว่าตูดสวยนายได้ยินข้าไหม เม ทำไมถึง เจ้าถึงมาอยู่ในหัวข้าได้เนี่ย ใช่สิ ข้าคิดว่าเจ้าต้องควบคุมมันได้แล้ว ฮะ ทำไมล่ะ เจ้าคงรู้อยู่แก่ใจนี่ ยองฮุย เขาทำให้ข้ากังวลเนี่ย และข้าก็เลยพยายามที่จะมาดูเจ้าในลิฟต์ แท้ที่จริงแล้ว ข้าได้เห็นความมืดมิด จากชิ้นส่วนนั้น มันคือปีศาจ ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหัวเราะ และยองฮุยก็ไม่ได้โกหกซะด้วยระวังให้ดีล่ะมันไม่ปลอดภัย นี่หมายความว่ากูเล่นเล่นอยู่เมย์น่าจะพูดแทรกในหัวเลยใช่ไหมแบบเช่น ชาโดจะแพ้เหรอเมย์ร้องไห้สักพักชาโดฮึดขึ้นมาสู้ต่อ <laughs> ไม่ใช่อนิเมะญี่ปุ่นนะอย่างนั้น เฮ้ยแต่คน รัสเซียก็ทำให้เห็นแล้วว่า เกม แม่งสนุก จะรู้แน่ว่าเกมรัสเซียนก็ Shadow Fight ไงเกมรัสเซียนที่ผมหมายถึง มันคือเกมรัสเซียเลยเนี่ยเกม Shadow Fight เนี่ย มันเหมือนรัสเซียไหนรู้ไหม เหมือนกับคนที่มึงต่อยกันอยู่เนี่ย <laughs> สมกับเป็นคนรัสเซีย แต่ประเด็นคือ กูจะไปรอดไหมเนี่ยเลือดกูเหลือแค่นี้ โอ้เจอคนนี้ โทเมน โทเมนมันอ่านเงี้ย เพลงเปลี่ยนไปด้วย นึกถึงปี2000เลยเพลงนี้2000แบบ2000ต้นๆน่ะ โอ้ของเล่นใหม่ของข้า ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นความกลัวของเจ้า ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแต่ข้าไม่เคยเจอเจ้ามาก่อนด้วย แต่เจ้าเหมือนมันจะรู้จักอาจารย์ของข้า ของเล่นนี่มันก็นะ เป็นคนขายเนื้อ เดี๋ยวมึงหมายถึง butcher มันอาจจะสนุกเหมือนกันก็ได้นะช่างน่าตื่นเต้นซะแล้วสิจงกรีดร้องออกมาซะ ไม่มีใครแคร์เจ้าหรอก แล้วเจ้า รู้ไว้ให้เลยว่า ถ้าเจ้าไม่กลัวข้าแล้วก็ หลังจากนั้น ความเจ็บปวดมันก็จะมากเป็นทวีคูณด้วยนะ โอ้โห โอ้โหไอคนที่โดนทรมานนี่คือพวกซิมเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ที่จอกูค้างนี่เนี่ยคือมึงแรงก็โอ้โหแปลว่ามันเกิน limit Shadow แล้ว เอ้าก็ไม่ได้เกินไอ้เหี้ยกูคิดไปเอง โอ้โหแม่สาว ตูดสวยคนนี้ เฮ้ยแต่เพลงมันมาก Russian Company นี่เขาทำเพลงมันจริงๆเลยนะครับ นี่กูไม่เรียกหรอกนิเกียกูเรียก Russian Company พอ เฮ้ยพลังอะไรวะ ฮะพลังนี่เนี่ย อ๋อ มึงปิดตากูแล้วก็เอาแส้ฟาดกูเหรอ เฮ้ย ไอ้เชี่ยโคตรเบาเลย ไอ้เชี่ยทำไมตีไม่เข้าวะ ตอนต้นเกมทำไมกูยังตีเข้าอยู่ทำไมตอนนี้กูตีไม่เข้าแล้ว เอาแย่แล้ว กูแย่แล้ว โอ้โห เมื่อกี้มึงปิดตาปิดไฟแล้วตีตูดกูนี่คือมึง บอกว่าโอ้อย่าซนไปเลยนะเจ้าเด็กไม่ดี ของฉันโอ้ กูละขนลุก เป็นสาวโรคจิตเองแต่ดีไซน์นิกกี้ทำมาดีนะพุ่มตรงดีไซน์ทำมาดี แต่ที่มึงทำมาไม่ดีคือ character ในเกม เฮ้ย แรกๆตีเขาทำไมตีไม่เข้าแล้วหลังๆอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ข้าชอบแบบนี้โอ้ชอบชอบเหรอชอบเหรอ กูจัดให้เลย ชอบกูจัดให้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ยังรอดอยู่ โอ้โห Russian Company นี่เขาทำเพลงดีจริงเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยสวย สวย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 นี่แหละที่กูต้องการ เออ เจ๋งเป้ง ย่า เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ตายวะมึงตายได้แล้วอีห่าดอกจิก รู้ไว้ซะด้วยชาโดไม่ได้ซิมหลอดไอสัตว์ และกูคนเล่นกูก็ไม่ได้ซิมหลอดเช่นกัน ตอนนี้ข้าเสร็จกิจแล้วแต่ข้าก็ยังคงต้องการที่จะ ไปข้างใต้นั่นอีกจะล้างกายให้ข้าเพื่อสัปดาห์นี้ ข้าน่ะไม่ชอบเจ้าเลย ข้าไม่ชอบเจ้ามากๆเลยด้วย จากข้าได้ทดสอบกับเจ้าแล้วนั่นก็คือความเจ็บปวดนั้น มันกำลังกลับมาอีกครั้ง ข้าเลยประทับใจจริงๆเลยที่ได้เล่นด้วย โอ้โหเป็นสาวโรคจิตนี่เองนะฮะ ความสามารถมึงนี่ก็แบบกูดูออกเลยมึงเสกเหี้ยอะไรไม่รู้ขึ้นมาเสกแส้มาแล้วก็ฟาดใส่อะ เออไม่แล้วกันไม่เพราะกูมีเมย์อยู่แล้วไม่ทำไม่เอาไม่เอา อย่าลืมเมย์นะชาโดถ้ามึงลืมเมย์นี่จบเลยนะ โอเคข้าหวังว่า และเบิร์ดอาจจะได้กลับมาร่วมสนุกกับเขาอีก เบิร์ดเหรอ ทำไมวะมึงกล่าวถึงเบิร์ดบ่อยมาก โอ้โชกุน ข้าขออนุญาตรายงานท่านโชกุนของข้า มีอะไร จ่าชาโดได้เอาชนะ ไอ้โง่นั่นมาแล้ว และตอนนี้มันกำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันก็อีกคนนึง โทเมน ก็ได้ไปพบไอ้เจ้านั่นเหมือนกัน ข้ารู้แล้ว ว่าจะได้เจอมันแน่ โชกุนเวอร์ชันนี้ดีไซน์ได้ดีมากเลย ไม่เดี๋ยวนะ อ๋อมึงถอดเกราะ ใช่ไหม ถอดเกราะเสร็จแล้วก็นั่งบัลลังก์ เป็นยังไงมั่งเจ้าลูกศิษย์ของข้า เออ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ในลิฟต์นั่น เจ้าก็ยังคงจะไปเจออะไรสนุกมาสินะชาโด งั้นข้าคงจะไม่ถามเจ้าแล้วกันมันอาจจะไม่ดี เจ้าคือคนต่อ ใครคือคนต่อไป โชกุน เขาจะเรียกคนมาช่วยอีกหรือเปล่า เหมือนครั้งก่อนนั้นข้ารู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างแน่ แต่หลังจากนั้นเจ้า อาจจะได้กลายเป็น master ของพวกเราเลยก็ได้นะ เอานี่เอาปลอกคอมาใส่ได้แล้ว ปลอกคอมันใช่เหรอวะ Get to its leg น่าจะแบบเอานี่เรามาสัญญากันได้แล้วประมาณนี้หรือเปล่าวะ มันอาจจะเร็วมากเลยก็ได้เร็วกว่าเก่าด้วย ฉันดูอาจจะต้องชนะโชกุนแน่นอน ชาโดชนะโชกุนมาแล้วรอบนึง มาเล่นพนันกันไหมล่ะว่าใครจะชนะแต่ข้านั้น ก็คงจะไม่มานี่อีกแล้วล่ะ นั้นช่วยข้าดูสักหน่อยสิว่าเหลี่ยมเจ้าเป็นไงบ้างมันสำเร็จไหม จากที่ข้าลองมานั่งคิดดูหลังจากนั้น มันก็ยังจะคง เป็นหนึ่งในคนที่ ขี่โมเย็ดม้าขี่หกหลอกลวงอยู่นั่นเนี่ยข้าคงยังจะคาดหวังอยู่ว่า มันคงจะไม่มีใครมาขี้โมเย็ดม้าใส่ข้าหรอก และใครก็ตามที่สู้กับเจ้าเบิร์ดนั่นไอ้นกป่านั่น ทุกคนก็คงจะพูดเหมือนกันหมด โอเคอัพของอัพเวล ก็ว่าทำไมกูตีมันไม่เข้าไอ้เหี้ยรอบแรกบั๊กไอ้สัตว์รอบสอง มันเป็นความสามารถของมันเอง เสกแทรกขึ้นมาแล้วก็ รับความเจ็บปวดจากเราโดยการให้เราไปตีมันตีตีแล้วก็ตีกันอีก เป็นตัวละครโรคจิตดีๆนี่เองนะครับ
เกิดมาสลับไอ้พวกซิมๆเลยนี่หว่า
ส่วนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันต่อไปใน part หน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวโชกุนมาเดี๋ยวกูจัดของไปนึงจะได้มันๆหน่อย